เพราะเพราะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
วิ่งกี่วิ
เพราะอะไรรู้ไหม
หายอื้อเลยกู
วิ่งกี่วิ
เพราะเพราะว่า จุดอ่อนของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันอยู่ที่ตอนผสมพันธุ์มันไม่สามารถที่จะป้องกันตัวเองได้
แล้วที่เขาบอกว่าลิงนั่งรถไฟไปตีกันนะคะ
เออ
สมัยก่อน
เหรอ
มีไหมครับมีจริงเหรอ
ไปสมัยก่อนมีต้องต้อง
เขาบอกว่า นั่งรถไฟไปนครสวรรค์เลย
ต้องเข้าใจอย่างนี้นะรถไฟที่ออกจากสถานีเนี่ยมันช้าไหม
ช้า
มันจะออกช้าพอผ่านมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันสูง
อืมอ่าตรงนี้สูง
เห็นไหม เพราะฉะนั้นหลังคารถไฟเนี่ยมันก็
มันพอดีลิง
มันจะพอดี ใช่ไหม
<laughs> ไปง่ายๆอ่าฮะ
เออลิงไม่กระโดดขึ้นไป นะ
ครับ
แล้ววิ่งไปทางเนี้ยตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยมันมีต้นไม้ใหญ่นะมันมีต้นไม้ใหญ่ซึ่งเป็นมีลูกมีอะไรที่กินได้เนี่ย
อืม มีอาหาร
มีอาหารเป็นลูกมะกอกบ้างอะไรต่ออะไรเนี่ยลิงก็ไป
ครับเจ้าถิ่นก็ทะเลาะกัน
เนี่ยไปซื้อไอ้นี่มาดินมเปรี้ยวไปซื้อลิปโปซื้อน้ำให้ให้มันกินเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลิงโดบลิโพเลยครับ
ได้ได้ได้
เปิดกินได้
ขอบคุณมากครับ
ครับยินดี
ขอบคุณ
คุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ จะไปวัดที่เขาจับลิงมาครับที่เอ้ยไม่ใช่วัดโรงพัก ที่เขาจับลิง
ไปตรงนี้มอเตอร์ไซค์รับจ้างไป
Wow.
โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วเอาเฮ้ยนี่ไงนี่
เออ นั่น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 
อ้าวเขาเขาอยู่อย่างมีความสุขเลยนะนะ
โอ้กรงใหญ่เหมือนกันนะ หนูไม่คิดว่ากรงจะใหญ่ขนาดนี้
ใช่ใช่
เออขอบคุณครับ
จอดตรงนี้เลยพี่
พี่ส่งในกรงเลยได้ไหมคะ
เออ เมื่อกี้เราน่าจะมากับเขาเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้มากับรถขยะสักดีนะ
น่าจะมากับเขา
พี่ ตรงนี้เป็นที่ที่สำหรับเก็บลิงที่อยู่ในศาลพระการมาพี่
ใช่ครับ
เหรอตอนนี้ประมาณกี่ร้อยตัวพี่
ตอนนี้อยู่ตรง
เฮ้ยเขาให้เขาเขาห้ามหรือเปล่า
สองพันห้าร้อยตัว แล้วเราเอามาตรงนี้มันมาทำอะไรพี่
แก้แก้ปัญหาเรื่องลิงรบกวนเรา
ที่นี่ อ๋อแล้วอย่างนี้เรามาก็เราก็เลี้ยงดูมีคนดูแล
ใช่ครับ
มีคนทำความสะอาด
ผมจะเป็นเจ้าหน้าที่นี่แล้วก็มีเข้ามาทำความสะอาดทุกวัน
ครับ
แล้วก็พื้นจะล้างจันทร์พุธศุกร์
แล้วก็มีคนเข้ามาให้อาหาร
มีเวลาอาหารที่เราให้เองคือจะมีเช้ากับเย็นครับแล้วก็จะมีที่คนมาบริจาคก็จะมีให้เรื่อยๆทั้งหมดเจ็ดกรงครับ
เจ็ดกรงสองพันกว่าตัวแล้วตรงนี้มันมีพอที่จะซื้อได้ไหมพี่
ส่วนใหญ่เขาจะซื้อมาจากตลาดแล้วก็จะมีเป็นซื้ออาหารเม็ดเข้ามา ถ้าอาหารเม็ดเขาก็จะซื้ออันนี้จะไปร้านตก
อาหารเม็ด
อาหารสุนัขอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็กินอาหารสุนัขได้ พี่ครับผมอยากถามรอยเนี่ยที่รอยเป็นรอยอยู่ตรงหน้าอกนะครับคืออะไร
อ่า